สวัสดีครับ FC ของช่อง YouTube แอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชค ก็มาพบมาเจอกันนะครับ อีกหนึ่งคลิป ทุกวันนะครับ วันละคลิป 2 คลิปนะครับ จะมานำเสนอ สูตรแล้วก็เลขใบตรวจ ของแต่ละสำนักแต่ละฉบับ ให้ FC ได้ชมกันนะครับ ก่อนหน้านั้นก็เลยรีวิวนะครับทำสูตรของแอดเองให้ FC ได้ชมกันไปคลิปก่อนหน้านี้นะครับ คลิปนี้มาให้ FC ได้ชมเป็นใบตรวจนะครับตัวอย่างที่แอดบอกไปว่าสลับกันนะครับ ไม่ใช่สลับดิเขาเรียก ตีคู่กันไป ตีคู่กันไปสูตรแอดด้วย รีวิวใบตรวจ แต่ละฉบับ แต่ละสำนักด้วยนะครับ คู่กันไปจะได้ไม่ตกหล่นนะครับทั้งสองอย่าง แนะนำให้ชมสูตรแอดกันเยอะๆนะครับ สูตรแอดเริ่มเข้าแล้ว FC นะครับ ส่วนใบตรวจ ก็จะพยายามเอามาให้ FC ได้เป็นทางเลือกได้ชมกัน เพิ่มมาอีกของใหม่อีก 6 ฉบับที่ FC ได้เห็นนี่เลยนะครับ แต่มีของเก่าที่ซ้ำกัน อยู่ประมาณ3ฉบับหรือ 4 ฉบับนะครับ ที่รีวิวไปแล้ว1งวดนะครับ และแอดก็มารีวิวต่อนะครับ ทั้งหมดที่ FC เห็นเนี่ยนะครับของใหม่ นะครับ แล้วบางงวด แล้วก็มีรีวิวก่อนหน้านี้1งวดนะครับ ใหม่1งวดก็ใหม่2งวดนะครับ นี่ ทั้งหมด 6 ฉบับใหม่นะครับ รีวิวทยอยรีวิวมาให้ FC ได้ชมกันเรื่อยๆนะครับ คอยติดตามชมกันนะครับ เดี๋ยวเอาคลิปนี้แอดจะขอเลือกเป็น7เซียน FC นะครับ เป็นใบตรวจของ7เซียนงวดก่อนนั้นงวดที่ผ่านมา1งวด แล้วก็งวดใหม่นะครับ1งวดมาให้ FC ได้ชมกันเนาะเพราะว่างวดที่ผ่านมา แอดมองแล้วว่า7เซียนเนี่ย น่าจะเข้าดีพอทั้งมวลนะครับ แอดเลยมองว่าต้องเอารีบเอามาให้ FC ได้ชมก่อนนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็ น่าจะเป็นเรียกอะไร เป็นเก่านะครับ ถ้าเริ่มเข้าดีแอดก็จะนำมาเสนอเรื่อยๆนะ FC เดี๋ยวแอดขอเขียนแป๊บหนึ่งแอดยังไม่ได้เขียนเลยนะครับ งวดที่ออกวันพฤหัสนะครับ วันที่2เนาะ FC 2 มกรานะครับ2 มกรา68นะครับ เลขที่ออก209นะครับ209 51นะครับ51เดี๋ยวแอดจะเขียนไว้แค่ประมาณนี้ก่อนนะ FC เดี๋ยวขอรวบอันที่ยังไม่ได้รีวิวให้ FC ออกก่อนนะครับ นี่แอดเขียนไว้ประมาณนี้ นี่ขยายให้ FC ดูนี่ครับแอดเขียนไว้ประมาณนี้ อันนี้คืองวดก่อนนะครับ งวด ใบตรวจงวดวันที่16นะครับอันนี้งวดใหม่ใบตรวจงวดวันที่2นะครับ แต่ที่เขาให้เลขแต่ละอาจารย์แต่ละสำนักในใบตรวจเนี่ยเป็นออกวันที่17มกราคม68นะครับเอามาดูงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับ มีย้อนหลังแห่งงวดเดียวนี่แหละนะครับ <laughs> เอามาดูตรงนี้ก่อน FC มาดูตรงนี้ก่อนนี่ครับ เดี๋ยวท้ายๆนะครับจะให้ FC ได้แคปกันนะครับท้ายๆคลิปตอนนี้ชมไปก่อนนะครับ เลขออกแอดเขียนตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวขออภัย FC เพราะแอดเขียนฝั่งนี้ยังไม่เขียนฝั่งนี้นะครับวันพฤหัสขอเวลา FC แป๊บเดียวนะครับ วันพฤหัสวันที่2โอ้ย2มกราคม นะครับ68นะครับออก209นะครับ09แล้วก็51นี่ครับ มาดูนะครับเข้าไหม เข้าเลข1นะครับล่าง นี่ครับ ออก51นะครับเข้าล่าง นะครับ เข้าล่างแต่ก็จับชุดมาไม่เข้านะครับจับชุด1314 1331 4114ไม่เข้านะครับ FC ก็จะเข้า1กับ2ให้1กับ2มานะครับเข้า1นะครับมาดูงวดใหม่ FC งวดใหม่ แป๊บหนึ่ง FC แป๊บหนึ่ง มาดูงวดใหม่นะครับงวดใหม่ นี่เลย อันนี้ก็ได้นี่เนาะมาดูงวดใหม่นี่นะครับ งวดใหม่ เอาเห็นทั้งสองอัน นี่ครับ งวดใหม่นะครับ งวดใหม่ให้8กับ9นั่นไง FC ตรงเดะตรงใจกับแอดเลยนะครับใจดีจับ8กับ9มาแมทกันเลยมาคู่กันเลยนะครับจับประกบกันเลย นะครับ แต่อันนี้ก็สวย29แต่19ตัดออกได้เลยเพราะ1ไม่มาทั้งบนและล่าง มาเปอร์เซ็นต์น้อยมากนะครับ8ก็สวยอยู่2882นะครับ3883สวยอยู่นะครับสวยอยู่ FC ชอบก็จัดไปนะครับ8998สวยสวยเช่นเดียวกันนะครับจับกันเองเลยนะครับตามนี้เอาต่อมามาดู ด้านใน ด้านล่างนะครับงวดเก่าก่อนนะ FC งวดเก่าก่อน อาจจะเห็นกันอยู่นะครับ จะได้ไม่เสียเวลา FC นะครับ อาจจะเห็นกันอยู่ หมดเก่านะครับ เดี๋ยวแอดเขียนก่อน209 209ออก20951นะครับ20951 20951นะครับ เขียนอย่างนี้เลย จะได้เห็นเนาะ แอดจะดู โอ้ย ขอไป FC ขอไป2ไม่เข้านะครับ อันนี้ให้2ไม่เข้า อันนี้ให้3 2 4ก็ไม่เข้า ตัวเล็กๆ เดี๋ยวซูมให้ FC ดู ตัวเล็กๆ ไหนๆก็ไหนๆก็ต้องซูมให้ดูกันหน่อยเนาะ เล็กเกินนะครับ อันนี้3 2 1 4นะครับ ก็เข้าที่1ไปตัวเล็กๆนะครับ เอาต่อมานะครับ กุหลาบ แดงนะครับ ให้1 2 0ก็เข้าที่1นะครับ ล่าง เข้า0บนนะครับ ตามนี้2เข้าหลักร้อยนะครับ ตามนี้ เราดูฝั่งนี้ นะครับ7เซียน ล่างผิดนะครับ ดวงรายวันวันนี้1 2 3 4นะครับ20951ก็เข้า1นะครับล่าง แค่นี้เองนะครับเอามาดูของใหม่ FC มาดูของใหม่ นี่มาดูของใหม่นะครับ ของใหม่ นะครับ17 มกราจะออกอะไร ฝั่งนี้ให้9นะครับ7เซียน ตอง9นะครับพารวยนะครับ ให้เด่น9 8 0นะครับ0ตัดออกได้เลยเหลือ9กับ8นะครับ ตัวนี้ตัวเล็กเหลือเกินนะครับอย่าไปมองเลยนะ FC หรือ FC จะมองFC จะมองก็เอา นะครับFC แคปไม่ได้ก็แคปนะครับตัวเล็กๆในกงจักรเนี่ยนะครับ1 4 9 8 3นะครับออกแน่นอนนะครับ5ตัวในเนี่ย นะครับออกแน่นอนก็เพื่อจับชุดกันด้วยเนี่ยนะครับ เนี่ย9889นะครับ <laughs> หนึ่งตัดออกก็เหลือ4ตัวนะครับ4994เนี่ยนะครับ4884นะครับ9339 4334อะไรเนี่ยได้หมดนะครับ แล้วก็นี่ก็9กับ8นะครับ ส่วนกุหลาบแดงนะครับเขาบอกล่างนะครับ1 2 3งวดที่ผ่านมาให้อะไร0 1 2วันนี้ให้1 2 3นะครับเพิ่มมานะครับ1ตัดออก2กับ3นี่สูตรแอด2กับ3นะครับ เดี๋ยวดูกันจะมาหรือไม่นะครับ เอามาดูฝั่งนี้นะครับ7เซียนล่างให้8ตัวเดียวนะครับงวดที่ผ่านมาให้4ไม่เข้า มาดูอันนี้ดวงวันนี้นะครับ1983นะครับมาอยู่แล้วแหละนะครับ4ตัวเนี่ย ตัด1ออกนะครับก็เหลือ983นะครับ98 89 93 39 83 38แค่นี้เลย <laughs> นะครับ เอามาดูด้านใน FC ดูด้านใน ดูด้านในกัน นะครับ นี่แอดขอดูแบบนี้เลย แอดเขียนก่อนนะครับ ออก พฤหัส นะครับ ที่2 มกราคม 68 20951นี่ครับ เขียนไว้งี้จะได้เห็นชัดๆกันเลยนะครับ ประมาณนี้ก่อนนะ FC อันนี้คืองวดผ่านมานะครับ20951นะครับอันนี้ เข้าหลักร้อย อันนี้เข้านะครับเข้าบนนะครับเข้าบน นะครับ92 93ไม่เข้า ไม่เข้าอันนี้1เข้าล่างนะครับเข้าล่าง นะครับเข้าล่าง เข้าล่าง13 14ไม่เข้านะครับ ทองคำนำโชคก็ไม่เข้านะครับ2เข้าหลักร้อย อันนี้1เข้าอยู่ครับ1เข้าอยู่ล่างนะครับ แต่ก็13 14เข้ามาพิมพ์เดียวกันหมดเลยเนี่ย ไม่มีแพ้มา1551เลยนะครับ4ก็ไม่เข้านะครับก็ตามนี้มาดูของใหม่ FC มาดูของใหม่กัน มาดูของใหม่กันเนาะ ขออนุญาต FC ยกกล่องหน่อยนะครับนี่ครับ ของใหม่ ให้เด่น9นะครับก็19 49แอดให้มองไป49นะครับ ให้เด่น4ก็41 49แอดก็ให้มองไป49นะครับ อันนี้ราชาโชคให้เด่น9โอเคสวยนะครับ9ตรงกันหลายสำนักเลย ทองคำนำโชคก็9นะครับ19ตัดออกเหลือ29โอเคนะครับ3ก็โอเค83 93โอเคเลยนะครับอ้าวแอดไม่ได้ให้ดู รีวิวดูคนเดียวอีกแล้วขออภัย FC นี่ แม่รีวิวดูคนเดียวได้เฉยเลย <laughs> เอาละเข้าทางเข้าที่เข้าทางเนี่ยยังไม่เข้าสิแป๊บนึง FC แอดไปทับอันเก่า นะครับ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวจะให้ดู แล้วก็ ลูกเทวดานะครับ งวดที่ผ่านมา1เข้านะครับ บัวหลวงที่ผ่านมาเข้า นะครับ9เด่น9เข้า งวดนี้บัวหลวงให้เด่น4ลูกเทวดาให้เด่น8งวดนี้นะครับงวดที่งวดเก่าเข้า นะครับ งาน8ก็สวยนะครับ82 83แต่ส่วนเพชรนพเก้านะครับ งวดที่ผ่านมาไม่เข้านะครับ วันนี้เพชรนพเก้าให้1กับ8แอดให้มองไปที่8แล้วก็83ชุดเดียวนะครับถ้าเขาออก8นะครับ แต่ในนี้อาจจะไม่ถูกก็ได้เพราะเขาจับตัวมาน้อยชุดมากให้มองตัวเด่นเป็นหลัก FC ให้มองตัวเด่นเป็นหลักแล้วเด่นมาจากคำเด่นอย่างเงี้ยแอดแนะนำนะครับ แอดแนะนำหรือ FC จะชอบชุดใดชุดหนึ่งไอ้นี่ก็แล้วแต่ FC แต่วิธีการดูแอดอยากให้จับเนี่ยอยากให้จับแบบนี้มากกว่า จับเด่น นะครับจับเด่น นะครับ จะไม่มีให้จับซะด้วยนะไม่มี0นะครับ อันนี้ก็ไม่มี5ให้จับนะครับ ดูตัวเด่นนะครับ ชุดก็ไม่เข้าเลย ทางวันนี้ประมาณนี้นี่ นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับบัวหลวงด้านล่างก็3นะครับก็73 78อันนี้บอกไปแล้วเนาะ9ก็19 29งวดที่ผ่านมาเข้านะก็เนี่ยเข้า1ทองคำนำโชคเนี่ย เข้า1นะครับ3กับ1เข้า1อันนี้9กับ3นะครับดูเอาสวยทั้งหมดแหละนะครับ อันนี้3กับ8ก็สวยอีกนะครับ ประมาณนี้ถอยมาหน่อยนะครับถอยมาหน่อย สุดกระดาษนะครับตัวเขาใหญ่ดี ก็เลยรีวิวได้ง่ายขึ้นและเร็วขึ้นใน FC เอาตามนี้เลย ตามนี้เลย ตัวเขาใหญ่ดี นะครับ ก็เลยรีวิวง่ายแล้วก็เร็วทำเวลาให้ FC ได้นะครับ FC เห็นนะครับ เห็นเนาะ ตามนี้นะครับ อ้าวมาดูนะครับอันนี้งวดใหม่นะครับมาดูงวดเก่าก่อน งวดเก่าเดี๋ยวแอดเขียนไว้ก่อน20951นะครับ20951เขียนตรงนี้แหละเอา209นะครับ แล้วก็51นะครับ เขียนตรงนี้เลย20951นะครับ ออก ดูตรงไหนเดียวคลังเลขนะครับคลังเลข อันนี้หลักร้อย หลักร้อย2ไม่เข้าหลัก10 0ไม่เข้าหลักหน่วย โอ้ไม่เข้าเลยนะครับ งวดใหม่มาดูจะเข้าไหมเนี่ย นะครับ จะเข้าไหมเนี่ย นะครับ <laughs> ดูเอา FC ตรงนี้มาดูเด่น98นะครับ98อันนี้เด่น2กับ7ไม่เข้า0กับ1เข้า0นะครับเข้า0บน นะครับ อันนี้เข้า0บน แต่ชุดไม่เข้า อันนี้8 9 7 8 8ชนกัน อันนี้ก็หมายความว่าบนอันนี้หมายความว่าล่างประมาณว่าอย่างนั้นนะครับ แต่8ชนกันเฉยเลย หรือ8จะมาวันนี้ นะครับ นี่แหละ ใน3ตัวเนี่ยมาแน่นอนนะครับ1ตัวหรือ2ตัว แอดมั่นใจนะครับ79 78หรือ89อะไรนี่แหละ87อะไรนี่แหละนะครับ ประมาณนี้เลย เรามาดูอะไรต่อมาดูฝั่งนี้นะครับ7เซียนเหล็กท้ายนะครับงวดที่ผ่านมา ออกอะไรนะ51ไม่มีตามเคย FC งวดนี้มาดูนะครับ มาดู เริ่มเป็นหวัดแล้ว FC การเปลี่ยนแปลง ดูแลสุขภาพด้วยนะ FC นะครับอากาศเปลี่ยนแปลง มาดู อันไหนดี อันนี้อันนะครับ7เซียน นี่ก็1 2 3ตัวเด่นงวดที่ผ่านมา2 3 4นะครับ ไม่เข้า นะครับไม่เข้า ออก5109ไม่เข้า วันนี้1 2 3นะครับ1ตัดออกเหลือ2กับ3ก็92 93 82 83นะครับหรือจะ72 73ประมาณนี้แหละนะครับ6ชุดนี้ กลับตัวนะครับ เอามาดูฝั่งนี้นะครับ089นะครับฝั่งนี้2 3 4ก็ไม่เข้าอีก FC โอ้ ผิดยาวเลยตัวใหญ่แต่ไม่เข้านะครับ0 9 0 8 9เอา8กับ9มาดูเป็นหลักนะครับ8กับ9เป็นหลักก็28 38 29 39 4ชุดแค่นี้นะครับ หรือจะจับกันเอง8 9 9 8ตามนี้ FC มาดูฝั่งนี้นะครับถอดรหัส นะถอดรหัสลับมาละถูกทุกงวด1278จริงไหมมาดูถูกทุกงวดไหม20951อ๋อ20951 20951ถูกทุกงวดไหม อ๋อโอเค 0เข้าบนนะครับ1เข้าล่าง โอเค นะครับเนี่ยเราแอดขีดไว้เดี๋ยวนั้นเนี่ยขีด0กับขีด1นะครับ แล้วขีด2ด้วยเนี่ย2ไม่มามา0กับ1นะครับ0มาบน1มาล่างนะครับ คำถามนี้ รูปนิ้วมือ9แอดขยายให้หน่อยดีกว่าเพราะมีรูปนิ้วมือเนี่ย DFC จะ ขออีกนะครับ แอดเลยขยายให้ดูดีกว่านะครับ งวดที่ผ่านมา หัวแม่โป้ง9นิ้วชี้3นิ้วกลาง2นิ้วนาง1นิ้วก้อย4ออก5 1มี5ไหมไม่มี มี9มี1นะครับ0กับ5ไม่มีนะครับถูก9กับ1ไป นะครับ1เข้าล่าง9เข้าบน นะครับ เอางวดใหม่มาดูนะครับ งวดใหม่มาดู นี่ครับ งวดใหม่1278ทำไมคล้ายๆกันเลยเอาไม่เหมือนอะคล้ายเฉยๆ FC 1278 1ตัดออกนะครับ1ตัดออก FC ชอบก็จัดไปนะครับแต่สูตรแอด ไม่มี1ทั้งล่างและบนนะครับเปอร์เซ็นต์มาน้อยมากนะครับถ้ามานะน้อยมาก แต่ก็มีสิทธิ์มาได้แหละนะครับ ถ้าไม่มีตัวดับอยู่ละกองสลากนะครับแต่สูตรแอดมันไม่มีทั้งล่างและบนประมาณนั้น แค่สูตรแอดเนาะแต่ FC ถ้า FC ชอบหนึ่งก็อย่าไปสนใจที่แอดพูดนะครับก็จัดไป แอดไม่ได้ว่าดับนะครับเปอร์เซ็นต์มาน้อยแอดพูดว่างี้นะครับ1278นะครับ แอดให้มองไปที่2ที่7ที่8 7นี่ให้มองที่ล่างนะครับบนเปอร์เซ็นต์ไม่มาเช่นเดียวกันให้มองที่ล่างนะครับ แต่2นี่ไม่เป็นไร8ไม่เป็นไรมาได้ทั้งล่างและบนนะครับ ส่วนเลขนิ้วมือเดี๋ยวขยายให้ FC ดูหน่อยนะครับนี่เลขนิ้วมือ นะครับวันนี้ หัวแม่โป้งให้4นิ้วชี้ให้1นิ้วกลางให้9นิ้วนางให้8นิ้วก้อยให้3นะครับ41983นะครับ สวยอยู่นะครับ41983สวยอยู่ FC 5ตัวต้องมาอยู่แล้วแหละนะครับ41983เดี๋ยวมาดูสิ ก็ชนกันได้ไหม 0มีไหม0ไม่มี1 1มีชนกันนะครับ ชนแล้วมา2มีชนแล้วไม่มา4มีชนแล้วไม่มาโอ้ชนทั้ง3ตัว FC 0ไม่ชนแต่มานะครับจับกับ9ก็ได้0 9 1ชน1จะไม่มี5วันนี้1ชน1 2ไม่มี7 7ไม่มี8ชน8นะครับ8ชน8แอดมองว่า8มานะ FC ว่า1สูตรแอดไม่น่าจะมานะครับ แล้วตัวที่ไม่ชนก็คือจับกันนะครับจับกัน นะครับ9229 4224อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็8228นะครับ8778 3223 3773เนี่ย3883อะไรประมาณนี้นะครับหรือจะจับตรงนี้ก็ได้2772 8227อะไรเนี่ยนะครับ แล้วแต่ FC นะครับแอดบอกแนะแนววิธีเฉยๆนะครับ ก็ประมาณนี้ครบถ้วนเรียบร้อยนะครับรีวิวให้ FC ได้ดูได้เห็น ได้ชมกันอย่างทั่วถึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะ FC เดี๋ยวแอดจะให้แคปกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับแคปกันก่อนแล้วเดี๋ยวจะบอกลานะครับคลิป เดี๋ยวมาชมกันคลิปต่อไปนะครับ แคปนะครับ FC 3 2 1อันนี้นะครับ เอาดูด้านหน้านะครับด้านหน้า3 2 1เรียบร้อยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ FC ที่เข้ามาชมช่องแอดหงุ่นเซียนมะขามพาโชคนะครับจงสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับไม่เจ็บไม่ไข้นะครับรอดพ้นจากพยานอันตรายทั้งหลายทั้งปวงแล้วก็ ขับรถขับขี่ปลอดภัยนะครับเสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งชนิดหรือว่าเสี่ยงโชคชนิดใดๆก็ตามขอให้โชคดีถูกรางวัลทุกท่านทุกคนนะครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม